สวัสดีครับอ่าวันนี้ ผมโจนะครับจะมาแนะนำไมค์ลอยจากค่าย DE Acoustics นะครับรุ่น เค วี ห้าพัน นะครับ อ่าคลื่นตัวนี้จะอยู่ที่ แปดร้อยสาม ถึง แปดร้อยหก นะครับ เป็น ยู เอช เอฟ นะครับ และรับรองจาก กสทช.เรียบร้อยแล้วถูกต้องตามกฎหมายไหมครับ ใช้งานได้หายห่วงนะครับ คราวนี้มาดูตัวไมค์ ว่าทรงสวยขนาดไหน นี่นะครับ DE Acoustics แล้วก็รุ่น เค วี ห้าพัน นะครับ อ่า ตรงนี้ก็หน้าจอบอก คลื่นบอกอะไรนะครับ สวิตช์เปิดปิด กดค้างนิดนึงนะครับ ปุ๊บ อ่า off แล้ว ถ้าจะเปิด ก็กดค้างหน่อย อ่า ติดแล้วนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้ว แล้วคราวนี้ เราจะเปลี่ยนถ่าน วิธีการเปลี่ยนถ่านก็ อ่า ตรงนี้นะครับ ถ่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่หมุนออกมา ดึงออกมานิดนึงนะครับ อ่า นี่ครับ ช่องของถ่านนะครับ รับรองไหมครับ นี่นะครับ แน่นอนนะครับ กสทช.รับรองมาแล้วนะครับ แล้วก็เวลาเปลี่ยนทางเสร็จปิดคืนเราก็หมุนกลับไปนะครับ เวลาหมุนก็หมุนแค่ตึงมือพอนะครับ ไม่ต้องไปบิดแรง ถ้าบิดแรงก็เดี๋ยวก็จะมีอาการแตกตรงขอบอะไรพวกนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ที่เจอปัญหากันบ่อยๆ เพราะเราเวลาปิดชอบไปปิดกันแรงๆ อ่า เปิดนะครับ สวัสดีชื่อชื่อสวัสดีครับ ห้องนี้ก็จะก้องหน่อยหนึ่งพอดีผมอยู่ในห้องกระจก อ่ะ มาดูหน้าตา receiver อ่า สวิตช์เปิดปิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมปิด volume แป๊บนึงครับ ผมจะปิดให้ดู กดค้างนิดนึงนะครับ อ่า ดับ เวลาเปิดก็กดค้างไว้หน่อย อ่ะ มาแล้วนะครับ volume อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็น volume นะครับ volume channel A volume channel B เวลาเราตั้งไว้ก็อยู่ที่ประมาณเที่ยงหรือบ่ายสามพอนะครับ คือไม่ต้องไปเปิดสูตรหรืออะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วก็หน้าจอแสดงผลนะครับ จะมีคลื่น บอกแล้วก็เลเวลเสียงที่เราพูด แล้วก็อันนี้แบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็คลื่นนะครับ แล้วขั้นตอนการเปลี่ยนคลื่น อ่ะซึ่งจะมีลูกศรชี้ลงมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เซต อ่านี่นะครับ กดไปเรื่อยๆอ่ะสมมุติผมเลือกไปเรื่อยๆนะครับอ่าผมเลือกที่เก้า แล้วเราก็กดเซตปุ๊บ เราหันนี่นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไอ อาร์ ซึ่งไปรับคลื่นเหมือนกันนะครับ เรากดเซตปุ๊บ เห็นนะไฟเริ่มติดละเห็นนะครับ มันจะหาคลื่นและติดละ สวัสดีครับ ชื่อชื่อหนึ่งสองอ่า Channel A และ Channel B ทำวิธีเดียวกันนะครับ เวลาจูนคลื่น แล้วก็บอกให้ว่าคือว่าของไมค์ตัวไหนก็คือสามารถจูนหากันได้นะครับ ของ Channel B ก็มาจูนใส่ Channel A ก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้อุปกรณ์ที่แถมมา อ่ะถ้าเราเอาไปใส่ rack นะครับ ก็จะมีสายต่อจากข้างหลังมาข้างหน้า เวลาอยู่ใน rack นะครับ เพื่อที่จะได้รับสัญญาณได้ดี นะครับผม อ่ารุ่นนี้ก็เราก็รู้อยู่แล้วก็คือใช้ถ่าน สอง เอ นะครับ ซึ่งประหยัดนะครับผม ท่านใดสนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อมาที่ Facebook ผมหรือว่าเพจ Jo Light&Sound ได้นะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า แปด สี่ เก้า หนึ่ง สี่ นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านที่ติดตามตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ